ที่ว่าด้วยสะดุดด้วยเท้าดีกว่าสะดุดด้วยลิ้นของตัวเอง เพราะยุคใหม่สมัยใหม่ รู้แล้วว่าพลังงานคำพูดมันมีอิทธิพลต่อชีวิตมากมายค่ะ ใครที่ยังใช้พลังคำพูดแบบเดิมๆอยู่ สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มเติมในยุคนะคะพลังงานใหม่นี้ คุณจะได้ความทุกข์นะคะพรั่งพรูมหาศาลกว่าเดิม ไม่เชื่อคุณลองสังเกตชีวิตคุณดูค่ะ เพราะโลกมันมีการวิวัฒนาการ ยกระดับมิติและพานะคะทุกจิตวิญญาณเนี่ยจะต้องตื่นรู้รู้คุณค่าในตัวเองว่าทั้งความคิดนะคะทั้งคำพูดและทั้งความรู้สึกเป็นพลังงานที่นะคะพันธนาการในเรื่องการกระทำของตัวเอง ไม่ได้หมายถึงว่าการลงมือทำเท่านั้นจะมีอิทธิพลต่อชีวิตนะคะ มันมีอิทธิพลตั้งแต่ความคิดคุณคำพูดคุณ